เล่นอะไรกันนะ
บุญเอิญขายของเหรอ
อีบ้าดูอีดำอีบ้า อะไรของมึง กะว่าถุงนี้ของกูวะงั้น
ขายของ
กูจะเอาไปเล่นแต่ทุกที่ที่กูไปเลย ของกูนะเว้ยถุงใบเนี่ย
แล้วเหมือนขโมยถุงไปอะแอบแอบ
แม่งกะเหลี่ยงชิบหาย อีสองตรงนี้อะไรเนี่ยอะไรโอ้ยเล่นวอลเลย์บอลกัน อีนั่นก็อะไร เอา คือสังเกตว่าไอเนี่ยมันจะโลภนะไม่ค่อยแบ่งให้ใครเล่นนะ
อืม
คืออีดำนั้นอยากเล่นว่างั้น พยายามเรียกร้องความสนใจ นี่ <laughs> ยิมนาสติกลีลาใหม่อุปกรณ์ใหม่ <laughs> มาแล้วอีดำห้ามใจไม่ได้ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยเอา <laughs> เชิดสิงโต อีดำมาเล่นแรงอีดำ จริงจัง
กูเล่นกันเบาๆ
จริงจังทุกงาน
จะซีเรียสไปไหนเนี่ย นี่
กู
นี่ก็ตบใหญ่เลยนี่
ตะกร้อลอดบ่วง
อะไรของมัน
มึงจะตลกไปแล้วมึงอะ หาละไอ้นั่นเบื่อละโอ้ยเฮียเล่นอยู่คนเดียว <laughs> ไม่แบ่งกูเล่นเลย ลูกพี่เบื่อละเฮียเล่นอยู่คนเดียว อีดำจริงจังไอ้ดำ
โอ้โหกระโดด
อีดอก พระเอกลูกพี่เบื่อแล้วโอ้ยเฮียเล่นอะไรกันเนี่ย คือได้ข่าวเล่นคนแรกเลยนะ เนี่ยไปเล่นคนเดียว อีดำอีดำเอาอะไรอีดำของกูของกูของกู
กัดเชือก
กัดเชือก
โคตรเลว
กัดเชือกก็ยังดีส่วนลูกพี่คนเล่นคนแรกได้แต่มอง
นี่กัดเชือกจะเอา
กูจะเอา
ไม่ได้นะไม่หลบกวนตีนนะ โอ้โหกระโดดตบ
ดูลูกพี่พูดดีมาก เอา ของกูของกู
มันชอบโถมตัวนอนนะนี่กัดเชือกที่ชอบกัดเชือก
แย่งไม่ได้กูเล่นคนละ เอาของกู
โอ้โหเชือกกัด บุญเอิญอะกู กัดเชือก
ส่วนนี่ อะไรเนี่ย
กัดเชือก
กัดได้ขาดกัดได้ขาด แล้วรู้ นี่คนนี้คือคนแรกคนเล่นคนแรกนะครับ คนเล่นคนแรกครับ ส่วนอีนี่จริงจังสุดคือมันมาแย่งเล่น จริงจังกว่าเพื่อนเลย